อรุณสวัสดิ์ครับ โอเค เช้านี้ก็มาขอเล่า Storytelling เหมือนทุกวัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า 1,000 วันกับสิ่งสำคัญที่ทำ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 1,000 วัน กับสิ่งสำคัญ เรียกว่าสำคัญไหมสำคัญสำหรับผม สำคัญสำหรับความตั้งใจกับสิ่งที่ทำลงไป หลากหลายรูปแบบอาจจะเคยเล่าบ้างแล้วนิดๆหน่อยๆนะแต่วันนี้อยากจะมาขยายที่เต็มรูปแบบเพราะว่ามันครบ 1,000 วันที่ตั้งใจ แต่ถ้าสมมุติพูดว่าไอ้ 1,000 วันเรามาจากไหนจริงๆมันคือ3 ปี 3 ปีจริงๆมันต้องประมาณ 1,000 กับ 95 วันนะครับ แต่ที่มาของทำไมต้อง 1,000 วันทำไมต้อง 3 ปีเพราะว่าต้นเหตุมาจากเรื่องว่าเขาบอกว่าถ้าเราจะทำอะไร ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้องทำมันให้ครบ 10,000 ชั่วโมง ก็เลยเอามาทอนว่าไอ้ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยสมมุติเราทำเรื่องนี้วันละ 8 ชั่วโมงเหมือนคนทำงานทั่วไปเนี่ยมันจะต้องใช้เวลากี่เดือนกี่ปีกี่วันมันก็เคาะออกมาได้ว่าประมาณสัก3 ปีหรือประมาณ 1,000 วัน บางวันจะทำมากทำน้อยอะไรเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่มันเป็นการเพิ่มทักษะ เป็นการต่อเนื่องเป็นความตั้งใจเป็นการรูทีนเป็นระเบียบวินัยนะครับนี่แหละคือที่มาของ 1,000 วันหรือ3 ปีหรือ 10,000 ชั่วโมงที่บอกไป ย้อนกลับไปนะจุดเริ่มต้น ขอเล่าซ้ำแล้วกันนะฮะที่จะทำเรื่องนี้เพราะว่าลูกชาย3 ปีที่แล้วแล้วกันพูดง่ายๆหน่อย3 ปีที่แล้ว ลูกชายเป็นครั้งแรกที่ ตอนนั้นอายุ18เนาะ18 19 20 21ตอนนี้21แต่ยังไม่เต็มแต่เอาประมาณคร่าวๆประมาณนี้ว่า3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาต้อง ไปเรียนต่างประเทศแล้วมันเป็นครั้งแรกที่ครอบครัวเรา3คนพ่อแม่ลูกนะครับจะต้องจากกันแยกจากกัน เป็นระยะเวลาที่นานเกินกว่าอาทิตย์ มันก็คือเป็นหลายเดือนกว่าจะมาเจอกัน มันก็เป็นอะไรที่หวงๆแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกๆแล้วก็ พยายามทำความเข้าใจว่าโอ้ไอการส่งลูกไปเรียนต่างประเทศแล้วจะต้อง ห่างกันมันเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วมันคือสิ่งที่ เราไม่พูดว่าถูกต้องดีงามอะไรหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างจะเรียนต่างประเทศเรียนในนี้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราตัดสินใจแบบนั้น โดยเอาเขาเป็นจุดศูนย์กลางเอาลูกชายเป็นจุดศูนย์กลางก็คือเขาอยากไปเขาอยากลุยเขาอยากหาประสบการณ์ไปโอเคนั่นคือที่มาว่าวันแรกที่เขาไปนั่นคือวันแรกที่ผมเริ่มนับ Day 1 มาจนถึงวันนี้ 1,000 วันนะครับเริ่มจากการเขียนไดอารี่ใน X นะฮะหรือ Twitter สมัยก่อนตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น X นะครับก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีจริงๆ Twitter เราก็มีอยู่แล้วแต่ก็ตั้งบัญชีใหม่เป็นครอบครัว คนกล้านะครับก็เริ่มเขียนไดอารี่ เขียนถึงเขา ว่าเฮ้ยเราจะบอกเล่าเรื่องราวของเราให้เขาฟัง ในระหว่างเดียวกันเราก็จะบอกเล่าความรู้สึกบอกประสบการณ์บอกอุปสรรคบอกความสุข แล้วก็มีรูปแปะวิดีโอแปะอะไรอย่างเงี้ยมาทุกวันจากวันนั้นถึงวันนี้ 1,000 วันแต่มันก็เกิดการต่อยอดว่าไม่ใช่แค่เขียนไดอารี่ทุกวันอย่างเดียวนะฮะผมก็เริ่มจริงจังกับ โซเชียลมากขึ้น มีการไลฟ์ตอนเช้า พูดแบบเนี้ยอย่างที่ผมพูดเนี้ยทุกวัน นะฮะเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่เจอทั้งชอบไม่ชอบอยากจะเตือนเพื่อนๆอยากจะแชร์มุมมองอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ได้มีโอกาส ไลฟ์แล้วก็มีการให้เขาเข้าสายหรือเข้ามาในไลฟ์ตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศก็มีได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันบ้างบางครั้งก็รู้สึกดีใจเขียนบทความใน Facebook เล่าเรื่องราวไลฟ์หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ Instagram ก็มีการลงรูปเขียนข้อความสั้นๆ capture สั้นๆเพื่อแชร์บอกกล่าวหรือจะเป็น TikTok ก็เอาเรื่องไลฟ์ไปลงเอาชีวิตประจำวันไปลง ทำเอาเก็บไว้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไว้เป็นอนุสรณ์หรือถ้าเกิดว่า ลูกชายเขาอยู่ต่างประเทศเหงาๆเขาอาจจะเข้ามาดูว่าเฮ้ยพ่อแม่เขาทำอะไรกันบ้างหรือจะเป็นการถ่ายรูปทุกเช้า เนี่ยที่ออกมาวิ่งทุกเช้าจริงๆวิ่งมาก่อนหน้านี้นะฮะ3 ปีแต่อันนี้มีความตั้งใจว่าวิ่งทุกเช้าหลังจากวิ่งก็มาไลฟ์แล้ววิ่งทุกเช้าก็ได้ถ่ายรูปตอนเช้าไม่น่าเชื่อว่า 1,000 วันที่ผ่านมาผมถ่ายรูปลงในแพลตฟอร์ม สต็อกรูปของ IM เนี่ย 4,000 กว่ารูปแล้วแม้มันจะเป็นรูปเดิม รูปวิวรูปความมืดรูปความสว่างพระจันทร์ดวงอาทิตย์ซ้ำๆแต่เชื่อไหมว่าในมุมเดียวกันที่ถ่ายเนี่ยสามารถที่จะเอามาเรียงแล้วก็ไม่เหมือนกันเลยในเวลาใกล้ๆกันด้วยนะ ในมุมเดียวกันนั่นแหละคือความอัศจรรย์ของธรรมชาติทุกวันที่ผันเปลี่ยนมันเหมือนเดิมแต่จริงๆมันไม่มีอะไรเหมือนเดิม นะ หลายแพลตฟอร์มมาก ที่จะทำได้ Blockdit ก็มีทำพอดแคสต์เอาสิ่งที่พูดไปลงไปแชร์ และนั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเนี่ย เป็นวันที่ครบ 1,000 วันที่เราทำในสิ่งที่ตั้งใจมา มันเป็นความภูมิใจมันเป็นความอะไรที่ว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งใจจริงๆเราก็ทำได้ ถ้าเราหวังผลที่ตอบกลับมาน้อยไม่ได้หวังผลมากเราก็จะ happy กับมันมันมีความสุขระหว่างทางอยู่แล้ว นะแล้วก็ยังคิดว่าจะทำต่อไป เพราะว่ามันไม่ได้มีผลร้ายอะไรมีแต่ผลดีประมาณนั้นนะนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเล่าแต่เชื่อผมเถอะว่าสิ่งที่เราทำขอให้มีระเบียบวินัย ทำอะไรอย่างต่อเนื่องมันจะต่อยอดไปเองมันจะปูดนั่นปูดนี่ตัดนู่นตัดนี่เองโดยธรรมชาติแล้วมันจะผมคิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันดีทั้งนั้น มันดูเหมือนบางทีมันไร้ประโยชน์แต่เชื่อเถอะมันดีต่อใจมันดีต่อเรา ประมาณนี้ที่อยากจะฝากไว้ 1,000 ชั่วโมง กับเรื่องสำคัญ มันไม่ใช่ 1,000 ชั่วโมงนั่น 10,000 ชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ 1,000 วันกับสิ่งที่สำคัญที่เราทำ ไปต่อในวันต่อๆไปครับ